พรีวิวศึกชิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกสุดเดือด เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านวัดแชมป์กับหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคนสามารถมามันพร้อมกันได้ที่วันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน เวลา 4 ทุ่มครึ่ง เชียร์กันแบบฟรีๆทางช่อง ID Station ใน True ID ไปหาโหลดกันเด้อ เรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดเนี่ย พวกเขาเก็บชัยชนะได้ 5 เกมรวด รวมทุกรายการ โอ้โห ยิงได้มากถึง 10 ประตู และเสียไปเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นณเวลานี้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยกำลังรั้งอันดับ 2 ของตารางคะแนน ด้วยการมี 72 แต้ม ด้วยการลงสนาม 30 เกม ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้น และถ้าหากบุกมาชนะได้ก็จะแซงขึ้นไปรั้งจ่าฝูงทันทีเรื่องที่โชคดีของลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บ หรือติดโทษแบนเลยแม้แต่รายเดียว และเจอร์เก้น คล็อปป์ก็น่าจะขนนักเตะชุดที่ดีที่สุด ในการลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยอลิสันเฝ้าเสา แนวรับก็จะเป็นเทรนต์ มาติฟ ฟานได โรเบร์ตสัน ส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยฟาบินโญ เตียโก และแฮนเดอร์สัน ขณะที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะใช้ดีอาร์ส มาเน่ และซาร่าข้ามมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มในช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปหน่อย เก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 2 ยิงได้เพียงแค่ 7 ประตูและเสียไป 1 ประตูจากการลงสนาม 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการณเวลานี้นะครับทีมของเป๊ป กูดิโอล่าเนี่ยกำลังนำจ่าฝูงด้วยการมี 73 แต้ม จากการลงสนาม 30 เกมนำลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ ก็จะฉีกหนีไปเป็น 4 แต้มทันทีเกมนี้นะครับรูเบน ดิอาสต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้ง ว่าจะสามารถลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ แต่ถึงจะขาดปราการหลังตัวเก่งนะครับ บรรดากำลังสำคัญรายอื่นๆ ก็พร้อมลงสนามอย่างครบถ้วน เกมนี้นะครับ คาดว่าแมนซิตี้เนี่ยจะมาในระบบ 4-3-3 เฮเดอร์สันเฝ้าเสา แนวรับก็จะเป็นคันเซโล สโตน ลาป็อก และวอลเกอร์ ส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเดอบรอย โรดรีและกุนโดกัน ขณะที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็คาดว่าจะเป็นแบร์นาโด โฟเดน และสเตอร์ลิงนะครับ รอดูครับ มันแน่นอน คู่นี้ อย่าลืมนะครับ แข่งวันที่ 10 เมษายน เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ รอดูครับคู่นี้ และที่สำคัญดูฟรีได้ที่ ID Station True ID นะครับ โอ้โห ดีมากเลยอะ